พี่พูดไปมันก็จะเหมือนกับว่าอ๋อแม่พูดไม่ใช่น้องพูดแต่ตอนนี้จริงๆอ่ะอยากให้ทุกคนได้เจอได้สัมผัสน้องแล้วจะรู้ว่ามันมันไม่ใช่ยังไงพี่กำลังจะบอกว่าตอนนี้
ก็
สิ่งที่ทำให้น้องไม่ปกติคือพวกเราทุกคนที่ไม่เข้าใจน้องนะคะไม่ใช่ตัวน้องแล้วไม่ใช่ครอบครัวน้องคือจริงๆตัวนี้มันเป็นเรื่องที่มาและที่ไปนะคะซึ่งน้องเป็นคนพูดเองมาตั้งแต่สามขวบ
เพราะว่าเพราะว่านั่งนั่งนั่งวิเคราะห์ทิปกันเองเป็นเรื่องที่มาที่ไปแล้วแต่เขา พูดเอง
นะคะจนกระทั่งห้าขวบจนกระทั่งแปดขวบ แล้วน้องก็พูดเหมือนเดิมตลอดทีนี้ถามว่าเรื่องนี้น้องจะพูดเมื่อไหร่น้องจะพูดเพราะพวกเรามาถามไงถ้าพวกเราไม่มาถามน้องก็ไม่พูดเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าน้องไม่ได้นำเอาสิ่งนี้มานำในการที่น้องสอนธรรมเลยสิ่งที่น้องนำในการสอนธรรมก็คือข้อธรรมที่น้องพูดแล้วก็การตอบข้อธรรมแล้วตรงนี้ต่างหากที่ทำให้ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยเข้ามาศรัทธาน้องมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความเป็นตัวตนของน้องเลยค่ะบางคนเนี่ยเพิ่งจะมารู้ตอนที่มีข่าวเนี่ยว่าน้องเป็นใครมาอะไรยังไงตามที่น้องพูดค่ะแต่ว่าเมื่อวานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทองหล่อก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ธรรมชาตินะคะถ้าเรามองดูให้ดีเนี่ยมันมีการปลุกระดมกันเป็นทอดๆพี่ถึงบอกว่ามันเป็นมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เป็นธรรมชาติเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทองหล่อเมื่อวานนี้ค่ะ
ซึ่งลูกเราไม่ได้ทำความผิดอะไรเลยนะ
หน้าที่เราเป็นพ่อแม่เราก็ต้องปกป้องลูกก็เป็นธรรมดา
อืม เราเป็นพ่อแม่ต้องปกป้องลูกไหมฮะ
คืออยากให้ทุกคนเห็นใจว่าในหน้าที่ของความเป็นพ่อเป็นแม่เราก็ต้องปกป้องลูกแล้วเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยพี่ใช้คำว่าอำมหิตเลยนะรู้อยู่ว่าน้องเนี่ยไปที่โรงพักนะคะรู้อยู่แล้วการที่ออกประกาศทางข่าวมีการปลุกระดมมีการไลฟ์สดเรียกคนมาตลอดเวลาถ้าคนใจไม่อำมหิตทำไม่ได้ค่ะแต่มาบอกเลยว่ารักน้องนะคะถ้าคนที่รักน้องเขาจะไม่ทำอย่างนี้เพราะรู้อยู่ตลอดว่าน้องอยู่ที่นั่นน้องมีความรู้สึกว่าน้องโดนคุกคามเพราะในขณะที่น้องกำลังแบบพูดคุยเรื่องอะไรจะได้ยินเสียงตะโกนเข้ามาในห้องที่น้องอยู่ตลอดเป็นคำด่าเป็นคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่คือน้องบอกเอง
น้องเป็นคนบอกว่าน้องโดนคุกคามซึ่งตำรวจที่อยู่ที่นั่นท่านก็รู้ดีเพราะอยู่กันหลายคนทำไมต้องหยุดนะคะน้องทำอะไรผิดพี่ต้องถามกลับไปว่าน้องทำอะไรผิดคะ สิ่งที่น้องคนเป็นพ่อเป็นแม่สิ่งใดที่น้องทำอ่ะแล้วน้องมีความสุขทำไมทำไมเราจะต้องไปห้ามน้องล่ะคะแล้วพี่ถามว่าการชวนคนมานั่งสมาธิอ่ะมันเป็นเรื่องที่ผิดมหันต์เหรอคะพี่ก็ต้องถามอย่างนี้ค่ะถาม